ดูดวงชาวราศีพฤษภ อยู่แบบเทวดา อย่าไปยุ่งกับใครเลย ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับผมถ้าท่านเจอปัญหาต่างๆรุมเร้าหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศครับผมไพลีพินาศนะศัตรูพังพินาศเขาเชื่อกันเป็นอย่างนั้นการแก้คุณไสยมนต์ดำนะครับผม250บาทส่งฟรีวัดบวรนะจ๊ะ ครับผมครับเหรียญพระปางสะดุ้งมารนะครับผมเหรียญเก่านะครับผมครับผมเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมนะครับผม250บาทส่งฟรีนะครับผมหมอดูนะครับผมแนะนำให้ท่านพบนะหมอซันแนะนำให้ท่านพบติดตัวไว้นะครับผมเอาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเส้นไหน ดวงชะตาท่านอยู่แบบเทวดาไม่ต้องไปสนใจอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับใครเดี๋ยวจะเฮงเดี๋ยวจะปังเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จแล้วผมท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้ให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงชะตานี้เหมือนโดนปิดเอาไว้ใครบางคนกลั่นแกล้งกับทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมครับมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ครับมันรู้สึกอึดอัดนะกับปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้จะเปิดก็ไม่ง่ายนะแต่ถามว่าเปิดได้ไหมทำไมจะไม่ได้ท่านก็รีบแก้ไขรีบปรับปรุงระบบปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าการพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา เทวดาก็ฉุดท่านไม่อยู่ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้มองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านต้องประเดประดังเข้ามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา สุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมดวงชะตาคุณเป็นยังไงอีกถือดาบตั้งขึ้นแปลว่าอะไรครับผมตรงไปตรงมา ห้าวหาญดังหญิงครับผมอารมณ์แบบหญิงนี่นะครับผมเหนือเมฆนะครับผมครับท่านลองสังเกตดู ครับผมชายกับหญิงแตกต่างกันในดวงชะตาเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นชายท่านอารมณ์ดังหญิงท่านจะชนะนะแต่ถ้าท่านปล่อยวางเฉยๆโดนเอาเปรียบเรื่อยๆมันลำบากนะครับผมผู้ชายเราลำบากนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอปัญหาต่างๆให้ท่านทำอารมณ์ดังหญิงใครจะว่าท่านยังไงก็แล้วแต่ท่านจะ อารมณ์ผู้หญิงครับมีอะไรบ้าง ปัญหาต่างๆท่านจะสามารถแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องจิกมือฝึกเริ่มจิกมืออย่างนี้ก็ได้ หมอซันพูดเล่น <laughs> ไม่เกี่ยวต้องฝึกเริ่มจิกมือจะเริ่มคารมออกมา <laughs> รวดเร็วทันทีทันใด ผมปราบศัตรูหมู่มารนะผมมันต้องใช้อารมณ์ผู้หญิงนะผมชนะนะบอกไว้ก่อนนะ โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น ต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงในโชคชะตาแปลว่าอะไรในหัวท่านคิดแต่เรื่องเงินจะหาเงินที่ไหนจะกินอะไรจะซื้ออะไรในหัวคิดแต่เรื่องเงินมือกอดเอาไว้กลัวเงินจะหมด ครับผมอย่างนี้มัน จะสนุกได้ยังไงชีวิตมันไม่สนุกนะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่มันไม่มีสิทธิ์เลือกไงมันต้องหาก่อนนะผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของนั้นโอ้โห ตกตำแหน่งยาจกไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะแต่โอกาสมีน้อย ถ้ามีน้อยทำยังไงก็หาโอกาสให้มันเยอะสิออกไปท่องเที่ยวไปกราบไหว้เก้าวัดเก้าวาเปิดดวงชะตาให้เปิด ครับผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ไอ้ท่านออกเดินทางแล้วดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนตกตำแหน่งเอ็มเพสทุ่งข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความย่ำชื่นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นก็บอกแล้วไงใช้อารมณ์ผู้หญิง นะผมอารมณ์ผู้หญิงนะผมเพราะฉะนั้นท่านจะสู้กับใครท่านใช้อารมณ์ผู้หญิงนะอย่าใช้อารมณ์ผู้ชายนะ อารมณ์ผู้ชายเป็นไง ผมต้องไปต่อยตีเขาใช่ไหมถ้าอารมณ์ผู้หญิงเป็นยังไงครับผม จิกกัดขย้ำ <laughs> ครับผมถ้าเราเจออารมณ์ผู้หญิงเป็นไงเราวิ่งหนีนะ หมอซันวิ่งหนีคนแรกแล้วมาแล้ววีนมาแล้ว เนี่ยขาวีนโคตรน่ากลัวน่ากลัวกว่าคนที่ ผู้ชายละตัวใหญ่มันเริ่มไม่น่ากลัวนะผู้หญิงตัวเล็กๆมาหมอซันวิ่งคนแรกเลย โอ้โหเสียงมานี่เสียงวีดโอ้โหเจ็บแก้วหูเลยวิ่ง เพราะฉะนั้นอารมณ์หญิงเนี่ยน่ากลัวมากท่านใช้อารมณ์หญิงให้เป็นถ้าท่านเป็นผู้ชายนั่นก็ต้องต่อสู้ด้วยแบบอารมณ์หญิงครับผมเพราะฉะนั้นด้วยวาจาคารมปราบศัตรูหมู่มารให้เฮี้ยเตียน นะผมบอกได้เลยว่าผู้ชายยังวิ่งหนี นะผมตัวเล็กๆนี่แหละเสียงปี๊ดโอ้ยวิ่งหนีหมด องค์พระราชาแห่งถ้วยนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเดอะไฮพิเทศด้วยบุญกุศลวาสนาแปลว่าอะไรครับดวงนี้ดวงใหญ่ยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยถูกรางวัลที่1 72 ล้าน ท่านว่าไหม ทำไมจะไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองคนชอบดูถูกตัวเอง เอาหมอซันไม่ดูถูกตัวเองหรอก72 ล้านต้องเป็นของผมครับ ผมถูกแน่นอนนะครับ72 ล้าน ครับผมไม่ดูถูกตัวเองนะผมแต่ถูกเมื่อไหร่มันอีกเรื่องนึงไงแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านต้องอยู่ให้เป็นครับชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาจะนำพาซึ่งความสำเร็จเอาการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นพระราชาแห่งเหรียญ นำพาซึ่งความสำเร็จตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดัง The World ส่งมอบดวงแก้วมณี เทวดาส่งมอบดวงแก้วมณี บางคนบอกว่า ไอ้นี่แล้วเมาแล้ว <laughs> เมาแล้วเทวดาที่ไหนลงมาส่งมอบดวงแก้วมณี ท่านสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่แปลว่าไม่มีนะครับดวงแก้วมณีเปรียบเสมือนสมบัติโลกมนุษย์ในตำรามีเพราะฉะนั้นเราก็จินตนาการตามภาพไปในตำราก่อนเพราะสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาซ้ายสามดาบขวาสามดาบเอ้ยไม่ใช่ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เอาจริงเอาจังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ แล้วผมซ้ายสามดาบเอาขึ้นเลยซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงชะตานี้ไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นในเมื่อดวงชะตาถ้าไม่มีสิทธิ์เลือกท่านก็ต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาและจะได้รับข่าวดีนกน้อยนำพามาให้ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีนกน้อยนำพามาให้ก็แปลว่าคนอายุน้อยกว่าหรือใครบางคนเนี่ยที่เป็นคนที่มีความกระฉับกระเฉงความรวดเร็วอูเทียวเนี่ยอูเทียวนังเนี่ยจะวิ่งเข้ามาเนี่ยอย่างรวดเร็วทันทีทันใดมันจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน ครับผมการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ด้วยบุญกุศลวาสนาการปฏิบัติดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมเรา มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289 1คำถาม200 บาททักไลน์มานะจ๊ะหมอซันจะส่งคลิปตอบให้นะครับขอให้ท่านแจ่มชื่นครับสวัสดีครับ